สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนหาเงินฟรีนะครับ เป็นการหาเหรียญ Bitcoin Cash นะเข้าสู่บัญชีของ bitkub นะครับ วันที่ สิบแปด เดือนพฤษภาคมนะ ผมได้รับการชำระเงินนะครับ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสามหกสี่แปดสาม BCH นะครับ จากแอปที่มีชื่อว่า แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับ ก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะ โดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดปุ่มกระดิ่ง แล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ เมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับ ก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะในส่วนของบิลการถอนเงินที่ผมได้รับการชำระเงินนะวันอังคารนั่นเองนะก็คือวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับอ่าก็วันนี้นั่นเองนะ ผมได้รับการชำระเงินเข้ามานะของเหรียญที่มีชื่อว่า Bitcoin Cash นะครับก็เป็นเหรียญที่เป็นสีเขียวอันนี้นะครับผมนะตอนนี้ราคาของ Bitcoin Cash นะครับอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ณ วันที่ สิบแปด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็เป็นแอปเดิมนะที่เราเล่นกันนะครับ ก็คือเป็นแอปที่จ่ายเงินทุกๆวันอังคารนั่นเองนะ แต่ว่าของสัปดาห์ที่แล้วของผมไม่ได้ถอนเข้ามาเพราะว่าผมตั้งค่าเยอะไปนั่นเองนะ ก็แอปในวันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป free Bitcoin Cash นะที่เป็นสีเขียวอันนี้นะครับ หลักฐานการถอนเงินนะก็เป็นอีเมลที่ได้รับการชำระเงินเข้ามาผ่านเข้าสู่บัญชีของ bitkub ของผมนะ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสามหกสี่แปดสาม นะครับ เดี๋ยวเราเปิดในแอปของ Bitkub ไอ้ bitkub นะครับ อ่า แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะมาที่คำว่า wallet นะครับ เพื่อที่เราจะไปตรวจสอบว่าเรานะ อ่ามีเงินเข้ามาจริงหรือเปล่านะครับ หรือมีเหรียญเข้ามาจริงหรือเปล่านะครับ ก็กดที่ wallet ไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดคำว่าฝากตรงนี้นะครับ ของเหรียญ BCH หรือ Bitcoin Cash นะครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ ให้เรานะกดที่คำว่าตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะไปดูว่ามีการฝากเงินเข้ามาหรือเปล่านะ ก็วันนี้นะครับวันที่ แปด นะครับ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีการชำระเงินเข้ามา มีมีการฝากเงินเข้ามาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสามหก นะครับ อ่า ก็นะครับเข้ามานะครับ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาห้านาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปแปลงกันนะว่าถ้าเลขตรงนี้นะครับ จะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสามหกสี่แปดสาม นะครับ โอเคครับผมนะเมื่อเรานะครับมาที่คำว่าขายแล้วก็ตั้งเหรียญที่เราได้รับมาแล้วก็ตั้งราคาขายนะครับก็คือสามห้าเจ็ดเก้านะครับสามห้าเจ็ดเก้าเก้านะก็คือเป็นราคาปัจจุบันนะก็จะเท่ากับ สี่สิบแปดบาทนะครับผมอันนี้นะเป็น เงินนะที่เราได้รับเข้ามาเมื่อแปลงนะเป็นเงินไทยบาทเนาะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดเก้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดเก้าแปดหนึ่งสามเก้านะครับ ซึ่งผมดูแล้วนะผมผมคำนวณผิดนะก็คือว่าหนึ่งสามหก สี่แปดสามนั่นเองนะ อ่าก็เออใช่ทุกคนถูกแล้วแหละนะหนึ่งสามหกสี่แปดสามทุกคนอ่าถูกแล้วเนาะ ก็ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสี่สิบแปดบาทนะที่ผมได้รับการชำระเงินเข้ามานะครับโอเค ซึ่งแอปนะครับผมนะก็คือเป็นแอปนี้เนาะก็เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปดูนะครับ มันจะเขียนเลยนะว่ามีการโอนเงินเข้ามานะครับแต่เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับผม สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้เล่นแอปนี้อ่าทุกคนเห็นไหมเขาบอกว่าเพจเอานะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสามหก สี่แปดสาม นะครับเข้าไปที่บัญชีนี้นะครับผมอันนี้นะอ่าเขาบอกเลยว่านะครับว่าตอนนี้นะได้ทำการโอนเงินไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะเข้าสู่ wallet นั้นนะครับก็คือ wallet ของ bitkub ของเรานะครับ ใครไม่มี bitkub นะมีสตางค์โปรก็สามารถที่จะไปเล่นแอปนี้ได้เหมือนกันนะครับหรือมี Coinbase นะครับมี Binance ก็เล่นได้เหมือนกันเนาะขอแค่คุณมีกระเป๋าบัญชีของ Bitcoin Cash เท่านั้นเองนะแล้วก็มาใส่ที่ ยู เอส Address นะครับในส่วนของแอปนี้เวลามียอดของเราถึงนะเขาก็จะโอนมาอัตโนมัติทุกๆวันอังคารนั่นเองนะครับ วิธีการสร้างรายได้จากแอปนี้นะครับก็ให้เรานะ มาที่เมนูสองเมนูนี้ที่ผมแนะนำนะก็ สามเมนูก็ดีเหมือนกันถ้าคุณขยันก็คือเมนูที่ผมแนะนำหนึ่ง สองนะสามนี้นะครับอันดับสามคือถ้าคุณขยันก็ไปทำได้เช่นทำแบบสอบถามไปโหลดแอปนะครับอ่าต่างๆที่เขาให้งานให้เราให้แก่เรานั่นเองนะหรืออันนี้ก็ดีเหมือนกันนะก็คือเป็นแบบสอบถามจากแอดเจนนะอันนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่เราถ้าเราขยันทำนะเราก็จะได้รับ เหรียญเยอะยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาที่การสร้างรายได้เมนูที่หนึ่งก่อนก็คือเมนู อันนี้นะครับก็คือเป็นการกดรับทุกๆหนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะกดเข้าไปเลยนะครับหนึ่งครั้ง จากนั้นนะครับก็มาอยู่ในส่วนของหน้าตาของแอปแล้วก็หน้าตาของเกมนะเขาจะให้เรานะหมุน นะครับหมุน Spin Price นะครับผมนะก็คือหมุนตรงนี้เลยนะ อันนี้คือเป็นจำนวน spin ที่เราสามารถที่จะกดได้นะผมก็สามารถกดได้สองครั้งด้วยกันนะซึ่งเรากดหนึ่งครั้งเขาก็จะสุ่มว่าเราได้ตัวเลขอันไหนนะครับ อ่านี่คือตัวเลขที่เขามีนะ สมมุติว่าเราสุ่มแล้วก็ได้เลขเก้าก็คือเราก็จะได้รับเก้าคะแนนแต่ว่าเราสามารถที่สุ่มได้อีกครั้งนึงเพราะว่าเราได้เรามีสองอันใช่ไหม จนกว่าเราจะพอใจสมมติว่าเรากดสุ่มแล้วก็หมดแล้วนะเราก็สามารถที่จะ กดดูวิดีโอนะเพื่อที่เราจะรับสปินเพิ่มได้นะครับ สมมติว่าเรากดไปแล้วก็มันสุ่มแล้วก็ได้เป็นตัว B แบบนี้ทุกคนนะ อ่าได้ที่ตัว B อันนี้ทุกคนนะ เขาก็จะขึ้นไปสุ่มข้างบนต่อ สี่สิบสอง แปดสิบ ห้าสิบห้า สี่สิบห้า สี่สิบหก ห้าสิบห้า ไม่ใช่ ห้าสิบห้า ห้าสิบ นะ แล้วก็ เจ็ดสิบ นะ แต่ว่าถ้าสุ่มไปแล้วก็ได้ที่เป็น B สีทอง เขาก็จะไปลุ้นแจ็คพอตข้างบนนี้นะครับ โอกาสถ้า สี่สิบแปด สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือโอกาสที่เราจะได้รับอยู่ที่ สองร้อย ซาโตชินะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อ่า BCH ซาโตชินะครับ อ่า อันนี้คือเป็นรางวัลใหญ่สุดก็คือ หนึ่งหมื่น ซาโตชินะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือกด spin ได้เลยนะครับ กดปั้ง แล้วก็เราก็รอลุ้นแบบนี้เลยทุกคน อ่า ผมลุ้นแล้วก็ได้ตัว B ใช่ไหม เขาก็จะไปลุ้นข้างบนต่อ อ่า ผมได้ที่ สี่สิบห้า ทุกคนนะ ผมยังไม่พอใจ ผมก็มี spin อีกหนึ่งอัน ผมก็กดไปนะครับ แล้วก็ลุ้นแบบนี้เลยทุกคน อ่า ได้อีกทุกคนข้างบนเนาะ ดูซิว่ารอบนี้ได้ที่เท่าไหร่ อ่า ผมได้รับอยู่ที่ สี่สิบสอง นะ เราก็ อ่า ดูนะว่าเราต้องการที่เราจะรับอันไหนเนาะ ระหว่าง สี่สิบห้า กับ สี่สิบสอง นะ แน่นอนทุกคนเราต้องรับที่ สี่สิบห้า เพราะว่ามันเยอะกว่าใช่ไหมอ่ะ เราก็กดรับได้เลยนะ กดตรงนี้นะ ถ้าเราไม่อยากกดรับอีกนะ เราอยากเล่นอีก เราก็กด more spin นะครับ เพื่อที่เราจะต้องไปดูวิดีโอหนึ่งวิดีโอ แล้วก็รับ spin ฟรีนะครับ ก็คือ spin ก็จะเพิ่มตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรามีศูนย์ใช่ไหม สมมติว่าผมจะไปดูวิดีโอ ผมก็กด more spin นะครับ ตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมขอกดก่อนนะครับ โอเค ทุกคนนะ เมื่อกี้ผมก็ได้ดูวิดีโอเสร็จนะครับ ผมก็ได้รับ spin เพิ่มนะครับ อยู่ที่ สาม spin ด้วยกันนะครับ อ่า ผมขอเลื่อนแป๊บหนึ่งนะ นี่เลยทุกคนนะ สาม spin ด้วยกันนะครับ อ่า ทีนี้เราก็มากดลุ้นกันต่อนะครับ ได้อีกทุกคน เอ้า ทำไมวันนี้ได้แจ็คพอตเยอะจัง ปกติคือไม่ค่อยได้รับแจ็คพอตเท่าไหร่ อ่ะ ผมได้กดอยู่ที่ ห้าสิบห้า เนาะ ผมมี spin อีกสองนะ เดี๋ยวผมจะกดอีกทีหนึ่งแจ็คพอตของผมมีอีกอันเดียวนะทุกคนนะ อ่า ไม่ได้แล้วทุกคนนะ เดี๋ยวกดอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ อ่า ได้เก้าเนาะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะกดรับเลย ผมไม่ดูวิดีโอแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะทำให้คลิปนี้ยาวเกินไปเนาะ เราสามารถจะดูวิดีโอจนกว่ามันจะไม่มีนะครับ โอเค ผมจะกลับ ผมจะกดที่ ห้าสิบห้า เพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่มากที่สุดนะครับ กดเข้าไป แล้วก็ให้เรานะครับ กด yes นะ เขาว่าให้เรากดรับ ห้าสิบห้า ซาโตชิ ใช่หรือไม่ใช่ กด yes เพื่อใช่นะครับ กด yes เลย โอเคทุกคนนะ ทีนี้นะครับผมนะ ก็จะไปเพิ่มตรงนี้แล้วทุกคน เมื่อกี้มีศูนย์ใช่ไหม ก็จะมารวมตรงนี้เป็น ห้าสิบห้า นะครับ เราก็กด continue นะ ผมอ่านผิดภาษาอังกฤษก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ทีนี้เนาะ โอเคทุกคนนะ ผมได้รับ อ่า ซาโตชิเพิ่มทุกคนเห็นไหม ตรงนี้นะครับ มาจากการที่ผมไปแนะนำเพื่อนนะ แล้วก็เพื่อนของผมก็คือ ผมแนะนำเพื่อนแล้วก็แนะนำคนที่ผมไม่รู้จักแต่ว่าเขาใส่รหัสเออเขาสมัครผ่านลิงก์ของผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเนาะที่ใส่รหัสของผมนะ แล้วก็เวลาคนที่เราเชิญไปเขาเล่นนะ เราก็จะได้รับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ซึ่งผมได้รับอยู่ที่ แปดหมื่นสามพันเก้าสิบเจ็ด ซาโตชินะครับ ที่เขาเขียนไว้เนาะ ก็จะมารวมกันที่ตรงนี้นะครับ อ่า ก็เยอะมากเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่สมัครผ่านลิงก์ของผม แล้วก็ อุดหนุนช่องของ ANC ตลอดมานะครับ ใครมีเคล็ดลับอะไร มีเทคนิคยังไงของแอปนี้ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ช่วยเหลือเพื่อนๆของเราด้วยกันและกันนะครับผมนะ เพื่อมีเทคนิคอะไรเนาะ เราจะได้ช่วยๆกันนะ เพื่อว่าจะได้ทำให้เพื่อนของเราที่ไม่รู้นะเทคนิคบางอย่างก็เขาจะได้รู้เนาะ อ่า โอเค ทุกคนนะ ก็ประมาณนี้เนาะ ในส่วนที่สองนะ ก็คือช่องทางที่สองคืออันนี้เนาะ ช่องทางแรกคืออันนี้เราต้องรออีกประมาณ ห้าสิบสี่ นาทีถึงจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ช่องทางที่สองกดเข้าไป ในส่วนของช่องทางที่สองก็คือเป็นการหมุน หมุนนั่นแหละเนาะ เป็นการหมุนสปินแหละ คือเป็นการสุ่มนะ อันนี้คือสุ่มเป็นวงกลมนะครับ อ่า ก็จะมีตัวเลข คุณจะเห็นตัวเลขใช่ไหม ตัวเลขในแต่ละวงกลมนะ ก็คือเป็นเหรียญที่เราจะได้รับมานะครับ ก่อนที่เราจะเล่นเราต้องกดดูวิดีโอก่อนนะครับ get reward ก็คือให้เรากดรับ รับรางวัลนั่นเองนะครับ อ่า เราก็กดเข้าไปก่อนเลยนะครับ โอเคทุกคนนะ หลังจากที่เราดูวิดีโอจบนะครับ อ่า เขาก็บอกว่าให้เรากดรับรางวัลนะครับ ตรงนี้นะ กดปุ่มสีเขียวนะครับ เพื่อที่เราจะลุ้นรับนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ โอเคทุกคนนะ ทีนี้นะ เราก็รอนะว่า เราน่าจะสุ่มรับที่กี่บาท เอ้ยไม่ใช่กี่ซาโตชินะครับ อ่า ได้รับอยู่ที่ สิบหก ซาโตชินะครับ ทีนี้เราก็กดคำว่า continue หรือต่อไปนั่นเองนะ กดเข้าไปเลยทุกคน อ่า ก็เราก็จะได้รับเลยนะ เราสามารถที่จะเล่นต่อได้นะครับผมนะ เรากดเข้าไปต่อนะ แล้วก็เราก็กดทำตามเดิมเลยทุกคนก็คือกดดูวิดีโอนะ แล้วก็กดรับแบบเมื่อกี้เลยนะครับ จนกว่ามันไม่มีให้เราเล่นนะครับ จนกว่ามันจะขึ้นตรงนี้นะครับ ขึ้นตรงไหนเอ่ย อ่า มันออกไปเด้งก็คือเราต้องดูวิดีโอนะครับ โอเค เดี๋ยวผมดูวิดีโอก่อนเลยแล้วกันเนาะ เขาบังคับให้เราดูนะครับ โอเคทุกคนนะครับ โอเค กดรับเลยเลยนะ เมื่อกี้ก็คือว่ามันจะมีตัวเลือกเยอะกว่าใช่ไหมทุกคนนะ วงกลมเยอะกว่าแล้ว อันนี้คือมันจะน้อยกว่า บางทีมันจะขึ้นแค่สามอันเองนะ ยิ่งเรากดเยอะนะ เราก็จะยิ่งมีโอกาสได้เยอะนะครับผมนะ กด continue เลยนะ โอเคทุกคนนะ ผมขอจบนะในส่วนของอ่าการหารายได้ในช่องทางนี้แค่นี้ก่อนนะ ต่อไปคือตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นการกดเข้าไปก่อนดีกว่านะครับ อ่า ก็คือเป็นการไปทำดาวน์โหลดแอป ทำเพจ survey นะ อันนี้ก็น่าจะเป็นดาวน์โหลดแอปนะ ก็น่าจะมีบ้างนะครับในส่วนนี้เนาะ โอเค เราก็กดย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับมันออกเลยทุกคน โอเคทุกคนนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่า ก็สำหรับคนที่ต้องการที่จะถอนเงินนะครับว่า ว่าเราจะได้รับเมื่อไหร่นะครับ เราจะได้รับก็ต่อเมื่อทุกๆวันอังคารนั่นเองนะ ถอนขั้นต่ำเท่าไหร่นะ เราก็ มากดนะครับ กดตรงไหนเอ่ย เอาใหม่นะครับ ให้เรานะครับมากดที่ Control Panel ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลยทุกคน จากนั้นนะครับเขาก็จะบอกนะว่าขั้นต่ำของเราคือเท่าไหร่นะ ของผมก็คืออยู่ที่ ห้าพัน ซาโตชินะครับ ตรงนี้นะ เห็นไหม อ่า ห้าพัน ซาโตชินะครับ อ่า เขาเขียนว่า ห้าพัน เนาะ อ่า ของผมก็คือตรงนั้นนะครับ อ่า ให้เรานะครับ เราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าเราจะถอน อ่า ขั้นต่ำเท่าไหร่ เราก็มากดที่ตรงนี้ทุกคนนะครับ อ่า กดเข้าไปเลยนะครับ โอเคทุกคนนะ มันก็จะมาแสดงหน้าตรงนี้ก็คือให้เราเลือกว่าเราจะถอนที่เท่าไหร่ขั้นต่ำนะครับ อ่า ของผมผมเลือกที่ ห้าพัน ซาโตชินั่นเองนะครับ อ่า ก็ง่ายๆเองเนาะ เราก็มาเลือกได้นะครับ อ่า ถ้าเราขยันทำจริงๆเนาะ สัปดาห์หนึ่งก็น่าจะถอนได้เลยนะครับ ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็น่าจะทำได้นะครับ ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็น่าจะถอนได้เลยนะครับ แค่ในสัปดาห์หนึ่งนะครับ เพราะว่าแอปนี้ถอนได้ครั้งละสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันมาอัปเดตนะว่าแอปนี้จ่ายเงินจริงนะ สัปดาห์ก่อนก็คือมันไม่จ่ายนั่นเอง ก็คือเงินไม่เข้าของผมว่าผมตั้งค่าสูงนั่นเองนะ ก็เลยมาจ่ายในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับ โอเค ก็สำหรับวิดีโอนี้ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันเนาะ ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ไปยัง Facebook กลุ่มนะ กลุ่มต่างๆที่เกี่ยวกับ อ่างานออนไลน์ หรือแอปหาเงินฟรี หรือเกี่ยวกับการหาเหรียญดิจิทัลฟรีๆนะผมนะก็ฝากกดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจนจบนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่อ่า เขาเรียกว่าอะไรที่รอคอยนะแอปหาเงินฟรีพวกนี้นะครับ แล้วก็ให้กำลังใจผมมาเสมอมานะครับผมนะ เดี๋ยวเจอกันในแสนซับนะครับ เร็วๆนี้นะครับ อินชาอัลลอฮ์เนาะ โอเค ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ